คุยกันหน่อยครับตอนเช้าๆผม เคลียร์ไปดูครับ ฟีดที่ขึ้นมาก็คือการโพสต์ของนายแสวงบุญมี ซึ่งเป็นกกตครับเป็นเลขากกต แม่ผมเห็นแล้วมันทุเรศนะ คือคนอื่นเขาตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปทำงานกัน ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก ยามภัยพิบัติครับ คำว่า ประกาศฉุกเฉินครับพรกฉุกเฉินภัยพิบัติ นั่นหมายความว่ามาตรการพิเศษมันก็ต้องออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นสสพรรคไหนพรรคหนึ่งฮะเดินทางเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไปแจกของ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นน้ำใจไม่ว่าจะเป็นการ นะครับเช่าเรือ เช่ารถต่างๆคือ การที่กกตออกมาพูดแบบนี้ครับ มึงรู้ไหมว่าสภาวะของประเทศชาติมันเป็นยังไง พื้นที่มันเป็นยังไง กูถามหน่อยสิ มึงทำ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะแสวง จิตใจมึงนี่ครับ ไม่ได้เห็นว่าคนไทยลำบากเลยเหรอ ตอนนี้นะ เขาต้องการความช่วยเหลือ จากหน่วยงานของรัฐ รัฐเองก็มีปัญญาที่จะช่วยเหลือเขาครับ หลายสถานที่ครับเขาชี้หน้าเลยครับปภไม่เข้าไปเลยครับ มีแต่รถทหารเข้าไปครับ หน่วยงานของรัฐล้มเหลวครับสสต่างๆพรรคต่างๆเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือ แต่แสวงบุญมีครับ เขาเรียกว่ามือไม่พายเสือกเอาน้ำเอาเสือกเอาเท้าลาน้ำอีกต่างหาก นี่ฮะ คนดีของประเทศ คนที่ถือกฎเกณฑ์ของประเทศครับ ยามประเทศวิบัติมันยังจะเอากฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ มาใช้กับคนที่ไปช่วยเหลือเขาอีกครับ ดูความคิดของมันสิครับว่ามันทุเรศมันอับปีจันไรขนาดไหน ก็ต้องบอกกันแล้วครับว่า ไอ้คนแบบนี้ฮะ ไอ้เรื่องจริยธรรมคุณธรรมมันมีบ้างไหมครับ คนใต้คนหาดใหญ่ครับ เขาลอยคอกันอยู่นั่น ทุกฝ่ายก็เร่ง การช่วยเหลือครับ ทุกฝ่ายก็ ร่วมไม้ร่วมมือกันครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางต่างๆครับ มูลนิธิต่างๆอาสาต่างๆเขาเดินทางเข้าไปครับ เขาใช้เงินทั้งนั้นล่ะแสวง นะฮะถ้ามึงจะเอานะครับเอาเงินไปให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับ เมื่อเขาเดือดร้อน ถ้าอย่างนั้นเขาก็บอกว่าสภาวะเนี่ยเขาบอกว่าออกพรกฉุกเฉิน ฉุกเฉินหมายก็ว่ากระทันหันเร่งด่วนต้องยกเฉพาะ พื้นที่ครับ เพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติ แต่ไอ้หาเหวไอ้ แสวงบุญมีเองครับ กลับเอากฎหมายเนี่ย เอากฎหมาย มาพูดถึงในการเลือกตั้งครับ ทุกวันนี้เขาไม่ได้คิดการเลือกตั้งแสวงบุญมี เขาคิดว่าเขาจะช่วยคนออกมายังไงครับ ทำยังไงได้ครับสสเห็นนี่ครับจะเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเขาก็ต้องเอาออกมาครับเพราะว่าเขาเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ทนทุกข์ทรมาน มีแต่มึงเท่านั้นแหละแสวงบุญมีครับ ไอ้นิสัยมะหมาอย่างมึงเนี่ย ผมต้องพูดอย่างนี้เลยฮะ ใจดำครับอำมหิตมากครับ แม้ทีนี้ก็จะเอากฎเกณฑ์มาทำบ้างฮะ อันนั้นก็ผิดอันนี้ก็ผิดครับ กูถามฮะ หัวสวนี่เขาร้องมาไปสี่ห้าครั้งเลยครับมึงไม่กระดิกเลย พอมีคนจะไปช่วยคนที่ลำบาก ให้เขามีอยู่มีกินให้เขาได้ออกสู่ เขาเรียกว่าที่ปลอดภัย กับมีหมาอย่างมึงเนี่ยไอ้แสวงบุญมี นะออกมาโพสต์ นะครับเตือน ตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆการเมืองท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันก็สามารถมันจะขับเคลื่อนไม่ได้แล้วครับ ในเมื่อมันน้ำท่วมอย่างเงี้ย มันจะมีคนสักคนไปลงคะแนนเสียงอ่ะกูถามหน่อยสิ ข้าวไม่มีจะกินบ้านไม่มีจะอยู่อย่างนี้ครับ แต่กกตเองครับ เรื่องการช่วยเหลือเรื่องวิกฤตนะครับมันมีกฎหมายครับกกตนี่เขามีเขาออกร่างกฎหมายครับ เออ แต่ว่า ไอ้แสวงบุญมีไม่หยิบเอาความจำเป็นของพี่น้องประชาชนมาเป็นที่ตั้ง ว่าตัวเองเป็นกกตครับ ต้องรักษากฎกฎพ่อกฎแม่มึงสิอ่ะ มันก็แปลกอ่ะ คนอย่างนี้ครับทำไมมันอยู่นานคนอย่างนี้ทำไมมันด้านกันจังนะ ตรงไหนครับมันทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับ เอาหลักการมาพูด เวลาวิกฤต เอากฎหมายมาพูดเวลาจำเป็น เฮ้ย บางทีแต่คนจะตายเนี่ยมันต้องช่วยคนคนคนใกล้ตายก่อนนะ ถึงมันจะผิดกฎหมายก็แล้วแต่ครับ มันมีข้อยกเว้นนะไม่งั้นเขาจะประกาศพรกฉุกเฉินน่ะ ภัยพิบัติแห่งชาติครับภัยพิบัตินี่มันก็ต้องช่วยเหลือกันครับ มึงยึดกฎหมายอะไรกูถามหน่อย กฎหมายเลือกตั้งไม่ว่าสภาวะต่างๆครับเออถ้ามึงบอกว่ามึงประกาศแล้วครับแล้วมึงจะเลื่อนทำไมครับ ถ้าฝนตกน้ำท่วม มีการสู้รบกันนะครับเลือกตั้งข้างๆชายแดนนะครับยังเลื่อนได้เลย มันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยครับ คำว่าปัญญาชนการที่มาปกครองประเทศเนี่ยครับมันต้องมีความเฉลียวฉลาดครับมีความนึกคิด มันต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้งสะดวกสบายยังไง คล่องตัวหรือไม่ครับประชาชนจะออกมาเลือกตั้งได้ไหมครับ ต้องทำให้เขาอยู่ดีกินดีก่อนครับให้เขามีที่พักให้เขามีที่นอนก่อน ไม่ใช่ว่าเอากฎเกณฑ์มาข่มขู่มาพูดหาพ่อมึงไง กูถามหน่อยนะ เขาไม่ได้สนใจมึงหรอก แต่มันน่าเกลียดไง ในฐานะองค์กรองค์กรหนึ่งครับ องค์กรกลางองค์กรที่ตรวจสอบคนอื่นนะ อย่างกกตเนี่ยครับให้คุณให้โทษคนอื่นได้ด้วยครับแต่มึงกลับไม่มองประชาชนอยู่ในสายตาครับเขาก็จะเป็นจะตายอยู่แล้วครับ แต่แม่งนั่งอยู่ในออฟฟิศ งานก็ไม่ทำไอ้เรื่องที่จะทำไม่น่าทะไอ้เรื่องที่จะทำรีบทำเสือกไม่ทำครับ ไอ้เรื่องนี้ครับกลัวว่าคนนั้นจะไปแจกข้าวแจกของให้กับพี่น้องประชาชนมึงก็เอาหลับหูหลับตาบ้างไอ้เหี้ย เออ ไม่ใช่เอากฎเกณฑ์เอาความนึกคิดของมึงเนี่ยมาพูดกับพี่น้องประชาชน เขาลำบากครับ มึงลงไปมั่งสิเออ ไอ้คนที่ลั่นไกสามโป้งนะครับ ถ้าไอ้แสวงลงไปนะครับ ช่วยลั่นไกให้ทีครับ อืมยิงขึ้นฟ้าก็ได้ไม่เป็นไรครับบอกให้แสวงรู้ นะฮะ ว่าว่ามึงกำลังลำบากครับ จะไปทำร้ายใครครับ มันจะได้รู้สึกบ้างไง ผมเห็นแล้วครับเห็นการโพสต์ครับ มันเขาเรียกว่า มันกวนส้นตีนอ่ะ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาตั้งกฎเกณฑ์มาเอากฎเกณฑ์มาพูดไง เขาช่วยกัน เขาลงพื้นที่ครับ ตกลงละถ้าอย่างนี้ใครอยากไปช่วยครับ มันก็มีคนมีเงินก็มีสสมีพรรคการเมืองเท่านั้นแหละครับมีมีเงิน ที่จะเข้าไปช่วยครับพี่น้องประชาชนทุกวันนี้จะจะหา ข้าวกรอบหม้อยังไม่มีเลย แต่นี่กกตแท้ๆครับ มันน่าเอือมระอาจริงๆครับพวกนี้ครับ เมื่อไหร่มันจะไปตายสักทีครับ เมื่อไหร่มันจะไปผุดไปเกิดสักทีครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เพราะกลุ่มพวกมึงไม่ใช่เหรอ พวกมึงไม่ใช่เหรออุดหนุนจุนเจือกันมาครับเพื่อให้มาเป็นกกตนะและตอนนี้ทำงานอะไรไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ได้ครับ มีหนำซ้ำครับตั้งรัฐบาลมาแล้วครับ รองนายกฝ่ายกฎหมาย เออ บวรศักดิ์อุวรโณบอกว่าโยนความผิดให้กับคนพื้นที่ ให้หน่วยงานนะครับให้การเมืองท้องถิ่น ว่าทำผิดพลาด ชิ่งเลยครับ รัฐบาลที่เป็นแม่งานรัฐบาลที่คุมนโยบายต่างๆนี่ครับดูแลพี่น้องประชาชน จะไม่ให้กระทบกระเทือนอะไรเลยครับ ไอ้อนุทินนี่มันพระเจ้าไงพ่อมึงไงบวรศักดิ์ แต่ละองค์กรที่รัฐบาลชุดใหม่นี้เข้ามาเลยครับไม่ได้เห็นพี่น้องประชาชนในสายตาเลยครับ ทุกคนก็แข่งขันกันครับไม่ได้ว่าแข่งขันช่วยประชาชนนะ แข่งขันเพื่อจะหาเสียงครับเนี่ย แบบไงล่ะครับ ชอบสนุกแต่ไม่ลงทุนนะ เออ บางคนก็นั่งฮอไปครับไปนั่ง เรือที่เขาเช่ามานะสร้างภาพว่าตัวเองไปลงทำงาน นะ อย่างนายกรัฐมนตรีก็ลงไปครับ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับหน่วยงานช่วยเหลืออยู่ตรงไหนปภช่วยเหลืออยู่ตรงไหนครับกองทัพเนี่ยเขาช่วยประชาชนอยู่แล้วครับในยามวิกฤตอย่างนี้ครับ แต่รัฐบาลครับทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างครับนั่นหมายความว่าศักยภาพหรือความ สามารถของรัฐบาลไม่ผ่านครับ สื่อต่างๆตอนนี้ก็ด่ากันชิบหายไปวอดหมดนะครับ ผมก็แปลกใจนะ ว่าทำไมนะฮะแต่ก่อนเนี่ยสื่อเองไม่ค่อยกระแนะกระแหนอนุทินชาญวีรกูลครับหรือเขาทนไม่ได้ไม่รู้นะ หรือว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ ที่จับตำแหน่งยัดให้กับอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยครับ ชักจะไม่ชอบใจแล้ว นึกว่าเอาคนดีคนคนมีความสามารถครับเอามา ดูแลประเทศชาติครับ แต่ปรากฏว่าครับทำหาอะไรก็ไม่เป็นทอดไข่ไม่รู้จะกินเป็นทอดไข่กินเป็นหรือเปล่าครับเออ องค์คาพยพต่างๆไม่ว่าสื่อต่างๆนี่ครับเริ่มจะด่าอนุทินแล้วครับมันผิดสังเกตนะผมว่านะ เออ ผมก็ติดตามข่าวอยู่ ว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ครับ ว่าไอ้หนูตัวนี้ครับ ชักจะไม่ดีแล้วครับอ่าชอบกัดโน่นกัดนี่ ชอบกัดที่นอนแทะที่โน่นแทะที่นี่ครับเออสงสัยจะเลี้ยงไว้ไม่ได้แล้วผมบอกว่าหลายคนครับที่ย้ายเข้าไปซบกับพรรคหนูนี่ฮะ อาจจะไม่รอดก็ได้ นั่นหมายความว่าไงครับ มันมีขึ้นมันมีลงนะผมบอกให้นะการเมืองเนี่ย นะ อย่าบอกว่าเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วเนี่ยมันก็ใช่ครับ เพราะอะไรนะครับเพราะคุณไม่มีผลงานที่จะต่อยอดนะ คุณอยากอยู่อีกสี่ปี คุณบอกขอทำงานอีกสี่ปีครับสี่เดือนนี้ยังไม่พอต้องขออีกทำงานอีกสี่สี่ สี่ปีครับ แต่ผมดูแล้วครับดวงชะตาของหนูเนี่ยครับ สงสัยจะเป็นหนูผัดเผ็ดหรือมั้งครับ นะ หนูผัดกะเพราหรือมั้งครับ สงสัยจะไปต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะสถานการณ์เราก็เห็นครับ ความสามารถ ไอเดียต่างๆที่จะแก้ไข ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไม่มีเลยครับ แค่โดนน้ำท่วมขนาดนี้นะ อำเภอเดียวเท่านั้นครับ นะ คุณทำไมไม่สั่งเบ็ดเสร็จล่ะครับเหมือนคำพูดของคุณนะครับเออ ทำเสร็จแต่เมื่อวานนี่เพิ่งพูดวันนี้นะสั่งวันนี้เสร็จแต่เมื่อวานนี่ แหนไปวาทกรรมแม่งโคตรหรูเลยครับโคตรเท่เลยครับแต่การทำงานแล้วหมาไม่แดกจริงๆครับ นั่นนะ ตอนนี้สังคมก็ถามครับสื่อต่างๆสื่ออิสระต่างๆเขาก็บอกก็ต้องบอกแล้วครับ การทำงานของนายอนุทินชาญวีรกูลหรือหน่วยงานของรัฐหรือปภที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ผ่านครับ ถือว่าใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ล่าช้าอย่างเดียวครับไม่สามารถกอบกู้ไม่สามารถช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ตามหมู่บ้าน ตามสวนครับ ไม่สามารถช่วยเขาได้เลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ หลายคน ที่คิดผิด ที่เข้าใจผิด คิดว่ามูลนิธิต่างๆอาสาต่างๆเข้าไปแล้วครับ เออ ต้องไปบังคับเขา ต้องได้อย่างใจตัวเองครับ อย่าลืมนะครับอาสาต่างๆเขาไปทำด้วยใจครับ เขาใช้เงินในมูลนิธิเขาใช้เงินที่รวบรวมกันไปได้ครับเดินทางลงไป เขาไม่ใช่หน่วยงานของรัฐนะครับ เขาไปเสริมครับ แต่กลายเป็นบอกว่าเอาอาสาเดินหน้า เอาหน่วยงานของรัฐเสริมครับ อย่าลืมว่าคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยก็คือรัฐนะ รัฐทำไมไม่ทุ่มเทล่ะครับ รัฐทำไมไม่เอาเงินมาบริหารเรื่องนี้ล่ะครับ รัฐกักไว้ทำไมครับไม่มีใครว่าเลยครับน้ำท่วมอย่างนี้ครับ เรือมีไหมครับเออ คุณสอบถามไปสิครับ กู้ภัยทั่วประเทศเนี่ยใครมีเรือบ้างเออมีกี่ลำระดมกันมาสิครับค่าใช้จ่ายต่างๆรัฐบาลเป็นคนจ่ายครับ เออค่าน้ำมันคุณก็รู้อยู่นี่ครับเบิกตามบิลก็ได้ไม่เป็นไรครับ ค่าใช้จ่ายค่าแรงต่างๆเลยครับเขาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะ ทำไมไม่ได้ล่ะครับ ยามวิกฤตอย่างเงี้ย หน่วยงานราชการทำเออระเหยครับลอยชายอยู่งั้นน่ะ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ เพิ่งตั้ง ศูนย์อำนวยการนะ วันก่อนนี่เอง แล้วน้ำจะลดแล้ว พี่น้องประชาชนที่ตกค้างอยู่แล้วครับยังไม่ได้ออกมาเลยก็มีบางคนห้าวันแล้วบางที่ หน่วยซีลเข้าไปห้าวันแล้วครับไม่ได้กินข้าวครับนั่นหมายความว่าการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชน ไม่มีมาตรการเลยครับ ไม่มีแนวทางไม่มีวิธีการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นเป็นหลักครับที่เขาตกทุกข์ได้ยากที่เขาลำบากติดอยู่ครับ ข้าวไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนครับ น้ำไหลอยู่อย่างนั้น ยุงกัด ขาแช่น้ำเนี่ยตัวเปียกอยู่นั้นนะ มันทรมานนะครับมันไม่สบายเหมือนนายกรัฐมนตรีนะครับเดินใส่ชุดกันน้ำนะยืนอยู่บนรถ แม่งก็สบายเลยครับ มันก็ต้องหน่วยงานราชการเองที่ดูแลเนี่ยครับ คือรัฐบาลต้องเป็นแม่งานครับ อยู่ดีๆบวรศักดิ์อุวรรณโณครับ เขาเรียกว่าแก่หัวขาวไร้ปัญญาครับ ผมถามนะเป็นเป็นนักกฎหมายได้ยังไง คือนั่งอยู่ในห้องแอร์ครับนึกคิดอย่างเดียวครับโยนความผิดให้กับท้องถิ่น ท้องถิ่นผิดครับ จริงอยู่ครับท้องถิ่นเขาอยู่ในพื้นที่จริงครับ แต่อนุทินชาญวีรกูลเองเนี่ยครับก็เดินทางลงไปก่อนที่จะไปขอนแก่น ไปยกช่อฟ้าที่ขอนแก่น บอกว่าเอาอยู่ ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นมึงตายเลยแต่นี่เป็นอนุทินชาญวีรกูลไง นายกรัฐมนตรีผีจับยัดไง ต้องบอกว่าระยำกันจริงๆครับ เวลามีความผิดไม่ยอมรับผิดชอบ โยนให้คนอื่นครับ แม้กระทั่งการที่เป็นผอ.เป็นผู้บัญชาการเองครับ ซึ่งอนุทินชาญวีรกูลนะนั่งควบได้ครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยอนุทินเลยครับ คือโยนให้ธรรมนัสธรรมนัสก็เป็นแค่เกษตร เกษตรก็ดูอะไรเรื่องน้ำแค่นั้นเองครับ แต่การเยียวยาการปกครองการช่วยเหลือจริงๆเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานครับ แต่อนุทินชาญวีรกูลโยนให้ใครครับให้เด็กเมื่อวานซืน นะภราดรปริศนานันทกุลครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเป็นคุณหนูครับ ผมต้องบอกว่าทอดทอดไข่กินเป็นหรือเปล่าไม่รู้ นะ หุงข้าวกินเป็นหรือเปล่าไม่รู้ มันต้องเชี่ยวชาญพอสมควรครับประสบการณ์พอสมควรครับ คุณหนูครับขอเงินพ่อมานะไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลยครับพ่อพารวยมานะทำอะไรไม่เป็นหรอกครับ ได้ดีเพราะพ่อให้ประมาณนี้ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าทำงานไม่ผ่านแต่จะเอาเครดิต ทำงานไม่ดีครับแต่ไปข่มคนอื่น มันใช้ได้ไหมล่ะครับ ผมเองนี่ครับมาพูดบางคนก็ด่าผมบอกว่ามึงลงไปช่วยเองสิผมบอกว่าผมมีหน้าที่ พูด ให้หน่วยงานของรัฐไปดูแลพี่น้องประชาชน นะครับ ผมไม่มีเงินเดือนที่จะเดินทางลงไปผมไม่มีเงินที่จะลงไปครับผมก็ใช้สื่อของผมนี่นะครับ เพื่อปีกอกหูรัฐบาลครับ สิ่งนี้ต่างหากนะครับเป็นหน้าที่ของผม ฉะนั้นแล้วครับ ถ้ารัฐบาลยังเป็นอย่างนี้องค์กรต่างๆยังเป็นอย่างนี้ครับ พี่น้องคิดว่าพี่น้องจะมีความสุขกับการเป็นรัฐบาลของพวกนี้อยู่หรอ พี่น้องรับได้เหรอครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ